เฮ้ยน้องชายพี่มาแล้วเขาได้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 แล้วเซิร์ฟเวอร์กิจอะพี่เขาได้แล้วเขาได้แล้ว
จัดไปพี่แบงค์
พี่ทำอะไรกันอยู่อะ
อุ้ย
อุ้ยเหี้ยไปรับพี่แบงค์
เฮ้ยลื่นปลืดอะลื่นปลืดอะเขาเซิร์ฟเวอร์แบบว่าลื่นปลืดอะ
คนไปรับพี่แบงค์ว่า
แบงค์ผมได้คอนแล้วนะ
จริงเหรอไม่มีเขาแล้วเหรอ
ใช่ผมมีคอนแล้วเนี่ย
เชี่ยไม่ใช้กันเป็นยังไงแบบ
โคตรขิงอ่ะ
combo อะไอ combo บินบินอะบินบินแล้วทุบอะขอดูขอดู
ผมผมบินไม่ได้ดิพี่ผมไม่มีปีก
อ้าวทำไมอะ
ไม่ยังไม่จบมังกรเลย
อ๋ออ๋อไม่ยังไม่จบมังกร แล้วกินอะกินถึงไหนละกินถึงไหนกินอะกินถึงไหนละ
ใช่ครับ
อยู่กับโตนะพี่
อยู่ด้วยกันพี่
อ๋อเฮ้ย
กายหงิดยี่สิบชั่วโมงปะทะกิตโต้สองชั่วโมง
เกียร์โอเฮ้ยไหวไหวชัวร์
เดี๋ยวพวกเรามากับดวงมาน้องกูว่าเราแชมป์ว่ะทัวร์เนี่ย
จริงพี่
จริง นี่ขนาดพี่แบงค์ยังไม่มานะเว้ย แล้วพี่แบงค์มาอีกนี่กูว่ามีคอนสามมันอะจริง
โอ้โห
เห็นคนดูบอกว่าไกลสองวันบางคนบอกยี่สิบชั่วโมงผมกับโตมาสองชั่วโมงได้เลย
เหยียดลูก
ยี่สิบชั่วโมงนี่ยี่สิบชั่วโมงจากการนั่งฟาร์มที่เนี่ยพี่แต่ผมลงมาปุ๊บผมฟาร์มกันไม่ถึงยี่สิบนาทีอะได้เลย
ว่ะ ใช่เหรอ
เออ
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่แหละครับมา มากระโดดของแท้เฮ้ยสุดยอดว่ะ
จะได้
อะไรพี่หาของเราพี่หาของเราไม่รีบไม่รีบเออเราจะมังกรกัน
จบมังกร
เฮ้ยนี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะถ้าเป็นความพี่ติมังกรครั้งแรกเลยที่พี่เคยเจอมังกรแล้วเรื่องจริง
พี่ไม่เคยจบมังกรเลยเหรอพี่
ได้ปะวะ
ไม่ไม่เคยเลยครับไม่เคยเลยไม่เพราะพี่เล่นเล่นแค่ไม่กี่ชั่วโมงครับพี่แบบเล่นแค่พอเข้าใจเฉยๆเพื่อจะได้เล่นให้ให้เล่นเป็นจะได้ไม่เบื่อเฉย อยากให้พอเข้าใจอ่ะพอดีตอนแรกเพื่อนพี่สอนสอนมาบ้างแล้วก็เลยพออ๋อเออพอเล่นแล้วก็มันดี พอพอเริ่มเข้าใจอ่ะสนุก
ไม่ยากพี่เดี๋ยวพวกผมหาของให้แล้วพี่ไปหวดอย่างเดียวเลยเรามีหน่วยขุดแร่อยู่แล้วลงเอ
พี่กิตนี้
ลูกเอเออเออเออเรามีตัวขุด ไอ้ลูกเอขยันขุดซะด้วย
อะไรตัว
เฮ้ยเอาแล้วไง เจอถ่านไรสัตว์เอาแล้วเอาแล้วไอ้แบงค์เอ้ย สวรรค์แล้วมึงถ่านบานเลยเฮีย ไม่ต้องไปหาไม้ไรสัตว์
เป็นล้านเลยดิ
อุ้ย ของมาแล้ว โอ้ว้าว แต่เพชรจะมาไว
เราน่า
ไอ้เฮียอะไรวะ ยังไงอะ
จะอยู่นี่
สู้คนนะกูบอกก่อนนะ
นี่
บอกก่อนเด้อกูสู้คนเด้อ โอ้มาจ้าองค์จ้าเอ๋กูบอกกูตีตายหาเด้อ
โอ้โหแม่งง้างรอ
ไม่ใช่รูนี้ด้วย
ของกูอยู่ไหน
ใช่ปะ
โตเก็บไปใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่รูกูนี่
การที่มันมีลาวาแบบนี้ หมายความว่าของกูไปอยู่ในลาวาแล้วหรือยัง
โอ้โหย อะไรวะเนี่ยคนดูเก็บมาก่อนแล้วกัน
ของเข้าบ้านเหรอ
โอ้ยโอ้ย เกือบตาย เฮ้ย โอ้ย แม่เย็ดเอ้ยตาย เออดิไปงกท้อได้เชี่ย
อ๋อเออปล้นเลยครับ
แม่งกูกี่ชิบหาย ไม่ได้ละโอ้ย ไอ้โต้ตกใจหมดไอ้เวน
โอ้ยพี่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 เป็นเป็นพี่เป็นพระเยซูเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถูกไงเนาะ ตกใจหมดเลยเชี่ย
อนุโมทนาสาธุครับ
ไปพอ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 
ให้แบงค์ครบเซตก่อนวะให้แบงค์มีแค่เสื้อ
โอ้ยกินของครับน้องชาย
ขาดอีกเยอะเลย
ครบแล้วเองให้มาครบแล้วน้องชายของครับครบแล้วครบแล้ว
แบบเวลา อันนี้เพชรทั้งตัวโอ้โ
ครบแล้
โอ้โ
ว
ห
ครบแล้ว
ห อย่างนี้ไปกันต่อได้
กินโยนมากันนี่ไม่อยู่พร้อมเลยพร้อมลั่นเลย
เอาไงวะโตเราต้องไปหาหมู่บ้านแล้วก็ไปทำประตูว่ะแล้วก็
กินโยนมาพร้อมลั่นเลย
let's go ว่ะน้อง
ผมตาเฉียวคมอ่ะพี่
โต้ดูไงอ่ะอันไหนอันไหนคือหมู่บ้านอ่ะ ดูยังไงว่าอันไหนคือหมู่บ้าน
พี่เห็นตรง พี่เห็นตรงด้านหน้าปะตรงด้านหน้ามันจะมีบ้านมีบ้านอยู่นั่นแหละคือหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านแบบพวก
อ่ะฮะอ่ะอ่ะ มันหมู่บ้านอ๋อหมู่บ้าน
เอ็นพีซี อะครับ
เอ็น พี ซี โอเคโอเคเข้าใจละไป go
เราต้องเล่นกับหมู่บ้านนะพี่ปกปกติแล้ว
อ๋อไอ้ที่มันจะมีแบบว่าเป็นคนเกิดแบบ auto ป่ะที่มันเป็นคนเกิดแล้วมันมีคลาสอะไรสักอย่างป่ะใช่ไหมพี่เข้าใจถูกป่ะ
ใช่ใช่ครับ
มีสองอัน
เวลาเราจะตีบวกของหรือว่าฟาร์มเหล็กอัตโนมัติ
อ๋อโอเคโอเค
อะไรพวกเนี้ยพี่เราเราต้องเล่นกับหมู่บ้านหมดเลย
โอเค
โอ้พี่แล้วไอ้มันมีประตู Nether ให้เราด้วยหมู่บ้านนี้
เอ้าสวยดีจะได้ไม่ต้องเปลืองบล็อกเยอะ โอ้โหเนี่ยแหละพร้อมอยู่ฟางข้าวพร้อมอาหารมี
ใช่
อ้าวแจ๋วดิ
นี่แหละที่ใช่เลย
งั้นงั้นหมู่บ้านแหละหมู่บ้านเรา
นี่แหละ safe เลย
ยึด อุ้ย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 เชี่ยเอาว่ะ
ยึดปล้นแล้วผมอะ
จะได้ลงนรกแบบว่าลงแบบลงไปด้วยตัวเองของจริงอะครั้งแรกอะในชีวิตอะ
แล้วเผาเนื้อต้องใช้เปิดแนน
ในการเล่นค้าแข่งบน Minecraft อะ นอนเตียงเอาเลยสัตว์ กันบูด เรียบละ
มาแล้วนะ มาแล้วนะ
ไหน
แต่หลอดมันขึ้นตรงกลางจอแล้วอะพี่
อ๋อนี่คือเลทแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ปอนปอนมาปอน
มาแล้วมาแล้วโต้มันมาทางนี้ช่วยพี่ด้วยเยอะมาก
ไปช่วยพี่กินเร็วพี่กินอยู่ไหนผมกำลังไป
กินไหนกินไหนกินไหนมาแล้วมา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 
นี่ไงอยู่นี่ไงอยู่กับ creeper เนี่ย
โอ้โหกิดบานเลย
ผมผมผมไปเทวนาอยู่ด้านหลังพี่เอ้ยมาถือขวานไม่ไล่ตูดพี่
โอเคโอเคโอเค โอ้โห กูแรงนะ ใช้ได้เลยนะ ตัวบอสตายแล้วใช่ไหม
คือเราตีกันเองได้ด้วยพี่ต้องระวังนะ
ใช่เหรอนี่เราตีโดนเองด้วยเหรอ
ใช่ใช่เราตีโดนกันเองได้ด้วยพี่มันเลยพี
แน่ใจว่าเราตีโดนเองไม่ได้
วี พี กันได้ไง เฮียตามกูเต็มเลยดิว่าใจเย็นน้อง
เฮ้ยสวยว่ะโกเลมมันช่วยเราว่ะ เดี๋ยวเราไว้นะกินเราไว้พี่หัวหลังให้กินเราไว้เราไว้
โอ้ยจะตายแล้วพี่เชี่ยขวานสองตัวตามก
เราไว้ เออเราไว้เราไว้เราไว้น้องเราไว้เราไว้ พี่หัว
เป็นคน
ูโกเลมไม่ช่วยกูเลยเฮีย
หลังให้อยู่น้อง พี่หัวหลังให้พี่หัวหลังให้หนูน้องพี่หัวหลังให้อยู่น้อง
แม่งมันเหมือนแก๊งขวานซิ่งเลยอะตัวเนี้ย
เออไอ
เฮียเข้ามากูแล้วเฮียสองตัวโลกกูแตกด้วย
ไอพวกแก๊งขวาซิ่งเหรอไอพวกแก๊งขวาซิ่งไอพวกแก๊งขวาซิ่งน้องว่าเปิดอะไรวะแบบว่าที่ผมเคยลองเนาะเคยลองเนี่ยไอ้มันมีแบบว่า
อะไรวะ โกเลมไม่ช่วยกูเลยนะเพื่อน
เรียกโจรเดี๋ยวอะไอ้อะ
งานการหน่อยดิ
เดี๋ยวว่าไอ้วัวห้ารอบเหรอ
น่าน่าจะห้าครับ
ต้องห้ารอบใช่ไหม
ผมผมยังไม่เคยชนะสักครั้งเลยครับ
เฮียละกู
เอ้าพี่พี่
จะแตกโอ๊ยจะตายไปลุกไปลุกไปลุกโอ้ย ตายกับตายกับตายกับตาย
ผมไปเลยกัน
เฮ้ยอะไรวะมันปล่อยอะไรวะเนี่ย
แรงนะพี่แบงค์ไอ้ตัวนั้นแรงนะตัวขวา
เร็ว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 ได้ครับเร็วอ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ยเออมันยิงอะไรอะ
อุ้ยอุ้ยอะไรอะ
โอ้ยพี่ตัวนั้นแหละตัวนั้นพี่ระวังนะตัวนั้นมันโหด
โหดจริงว่ะผีเสื้อ กูสู้มันยังไงเนี่ย ตีไกลชิบหาย
ให้หัวหลัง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 หัวให้หัวหลังให้
สวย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 
โอ้โหยุ่งแล้วว่ะ
แม่งแรงชิบหาย
ไอตัวนักเวทแล้วว่ะไอบินบินน่ะต้องฆ่ามันขวดแม่งปะแม่งแม่งไล่ไม่เลิกว่ะ ต้องล่อคนแล้วอ้อมมาตีมันคนแม่งไม่เป็นตัวบินบินแม่งโคตรจี๊ดเลยว่ะ
นักเวท
เฮ้ยสวยว่ะกิจเฮ้ย
Hero of the Village
คือเราชนะแล้วเหรอพี่อุ้ย
เนี่ยเราคือฮีโร่ของหมู่บ้านนี้เว้ย
ใช่ใช่ใช่
ฮีโร่พี่
ใช่โอ้โหฮีโร่จะตายเฮีย
พี่มอนในตัวนี้มันเยอะจังวะ
โอ้มันดำน้ำตามกูมาได้ด้วยเหรอ เฮียโหดจังวะ
พี่ผมเลือดอ่ะผมแตก
เฮ้ย
เออ
เฮียแล้ว
เวก
พร้อมพร้อมพร้อม
Let's go เข้ามาเลยพี่
โต้เข้ามาระวังตาย
ทำไมพี่
ไม่รู้มันมีโจรอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเอ้ยตัวไอ้เหี้ยไอ้นี่มันมาจากไหนอะ ไอ้เหี้ยพี่พี่ผมตายเนี่ย
พี่ตายแล้วน้อง
พี่พี่ช่วยช่วยช่วยผมมันตีโต้อีกทีเดียวตายโอ้โห
อยู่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 น้องชายอยู่อยู่
ถามจริงเถอะ
ไปเดี๋ยวบังเดี๋ยวบังเนี่ยเนี่ย
<laughs> แม่งดักหน้าบ้านเลย
โอ้โห
โคตรแสบเลยเข้ามาเจอตรงนี้เลยเหรอวะ
ฝั่งนู้นมีหมู
แล้วเราก็ต้องทำชุดสีม่วงป่ะจำเป็นไหมหรือว่าไม่จำเป็นของสีม่วงจำเป็นต้องทำไหมมันแรงกว่าไหม
ไม่น่าถึงพี่มันอันนั้นมันน่าจะไกลอ่ะไกลเกินอ่ะ
อ๋อแล้วคือยากเลยเหรอมันไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำจากที่นี่เหรอ
ไม่ทำจากที่นี่แต่ว่ามันหายากพี่ของ
อ๋อของมันทำหายาก
พี่แบงค์พี่แบงค์เนี่ยตัวตัวพวกเนี้ยไม่ค่อยโหดนะพี่ตัวเนี้ยไม่ค่อยโหด
อ่าฮะ ไหนไหนไหนมาจากตัวไหน
แล้วก็
อ๋อไอไอหมูไอหมูไอหมูซากหมูใช่ปะ
ใช่ครับซากหมูมัน
หวดได้เลยใช่ปะตอนนี้หวดได้เลยใช่ปะ
หัวได้เลยพี่สู้เลย
แต่ถ้าหมูทองอยากเก่ากับมันใช่ไหม
ใช่ครับหมูทองอย่าไปกล่าวกับมันครับมันจะเรียกพวกมาขุดทะลุไปเลยนะพี่
อะไรเรื่อง เออเราดูไหมว่ามันเนี่ยมันระยะมันห่างไม่เยอะเองอ่ะมันนิดเดียวลองไหม
อ๋อได้ได้เลยครับ
ก็แบบว่าเราไปดูเฉยๆอ่ะ
ทางนี้ดูมีแววอยู่นะพี่
มีไหมมีภาพไหมมีภาพไหม
แบบแววตันอะ
<laughs> โอ้จบสิ้น
อู้หู มันจะเป็นเห็ดหน้ากว้างๆเหรอครับ ไอหมูนี่ที่ให้หมูกินทองปะวะน่าจะใช่
ประชาหมูต้องมาเลย เลย
ค่อยๆนะเว้ยโต้
ไอหมูพวกนี้มันไม่ตีเราจริงๆเหรอวะทำไมพี่รู้สึกว่าเหมือนมันเดินตามมาหวดวะ
แค่มองอะไรอย่างงี้เช็คเช็ค
อ๋อมันแค่มองใช่ไหม
โอ้โหพี่
อ๋อนี่เหรอปราสาท Nether
แต่อันนั้นอันนั้นไม่น่ามองนะพี่
ใช่ครับ
บอกเลย
เชี่ย
อันนี้แหละครับ
โคตรเจ๋งเลยว่ะ
ไม่ไอตัวที่ใส่ของทองทองนั้นมันน่าจะไม่ปะเอ้ยเราต่อบล็อกไปไหมโต้หรือไงดี
ต่อได้เลยครับผมเดี๋ยวผมต่อ
พี่มีบล็อกหินนะไม่มีบล็อกหินนะ
มันมีตัวธนูถือโทเทมหมูตีทะลุโล่ ทะลุเลยเหรอ
บอกเลยว่า
ทะลุโล่แล้วกูถือโล่ทำไมวะเนี่ย
ถือโทเทมรอเลยครับ
<laughs> ทะลุทะลุโล่ถือถือโล่ไปวะเนี่ย
ไปเลย
ไอหมูป่ามันจะรอซัดแล้ววะไอบอกไอหมูป่า
ค่อยเล่นนะค่อยๆเล่นนะ ค่อยๆเล่นนะเราอะ
เราเข้าไปทีละตัวไม่ค่อยทีละตัวแล้วค่อยทีละตัวนะ
นี่ขึ้นมาดิน่ะเห็นกล่องปะหน้าพี่น่ะ
อ๋อ
มันจะมีหมูชุดดำตัวหนึ่งหรือเปล่าวะ
ไหนอะ
ดาบทองอะ
ไอหมูชุดดำดาบทองอ๋อแล้วไอขวานดำขวานนั่นเหรอที่มันถือขวานปะไม่น่าใช่ปะตอนนั้นนั่นคือใน
คือ
มันหมูธรรมดาปะ
Nether แล้วเหรอ
มันมันตีเราปะวะไม่เคยเห็นหมูตัวนี้ว่ะ
คือ มันมันไม่ตีพี่แต่ว่าพี่ลองไปเปิดกล่องต่อหน้ามันดูพี่ เนี่ยนะพี่
เรามาถึงนี่เราจะไม่เหยียบถิ่นมันไม่ได้นะ
มันตีมันตีมันตีคนดูบอกมันตีคนดูบอกให้ขุด
มันดี
ให้ขุดให้ขุดไปเปิดกล่อง
อ๋อขุดขุดล่างใช่ไหมขุดล่างดิล่างเอาใช่ไหม
พี่มันมาแล้วพี่
โอ้แล้วจะให้ขุดไปทำไมอะน้อง
ไอ้เหี้ยกูตายไอ้โต กูตาย
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนไปช่วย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 
หมูชนกูตกแม่น้ำกูตายแล้วกูเราอะ
เราอ้าเลยเหรอพี่
ไอ้หมูเหี้ยแล้วตอนข้ามมามันมาชนมาชนพี่แล้วพี่ก็เดินตกรูตายเหี้ยเอ้ย
อุ้ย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 ใจเย็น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 แก้ได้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 
พี่ผมมา
อืม
กูแก้ได้กูแก้ได้น้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ป่วยเลยสัตว์เอ้ย แม่งจบแบบนี้ได้ไงวะพี่ขอแค่เพลงกลับมาให้มีชีวิตแล้วเว้ยเดี๋ยวเราต้องมีคนมาเล่าเรื่องกันเว้ย